พบกันเช่นเคยกับแว่นวางบอลนะครับ เมื่อวานนี้ครับเป็นกันกันบ้างครับเพราะว่าถ้าตามผมนะทางไลฟ์สดของ TikTok นะครับแล้วก็หน้าช่องของ YouTube แล้วก็ทั้งของ TikTok ด้วยนะครับถ้าใครติดตามไว้นะฮะเป็นคลิปที่ผมลงไว้ก็นะสมหวังกันนะครับ ทางด้านที่ผมให้ไว้1ตัวเน้นเมื่อวานนี้ แอตเลติโกมิลาโนบอลบราซิลนะครับก็โอ้โห ยิงไปแบบเฉือนบุดหวิดแต่ก็ชนะนะครับชนะได้กำไรกันไปนะผมว่าวันนี้มาใหม่เป็น ของทางทีมชาติบ้างแล้วกันนะครับโอ้ดูผมใส่เสื้อมานะวันนี้ยังไงก็อิตาลีนะ1ตัวเน้นผมอิตาลีเจอเบลเยียมเนี่ยนะก็ข้อดีอิตาลีแกเล่นในบ้านดีค่อนข้างเก็บชัยมา2นัดแล้ววันนี้เขาการันตีชัยอีก1นัดก็การันตีเข้ารอบ16 ทีมไปได้เลยนะผมว่ายังไงเล่นในบ้านเขาก็คว้า3แต้มได้แน่นอนแต่มาดูเบลเยียมนิดนึงข้อเสียเขาคือนะเล่นนอกบ้านนะล่าสุดเขาก็เพิ่งแพ้มานะนัดที่2วันนี้นะอย่างขุมกำลังหลักอย่างเควินเดอร์บอยก็ยังเจ็บอยู่นะดูแล้วตัวผู้เล่นทางอิตาลีน่าจะลงตัวกว่าแล้วก็เล่นเกมเยือนไม่ดีด้วยเบลเยียมนะครับก็ดูแล้วนะ ก็น่าเชียร์นะ1ตัวเน้นอิตาลีผมว่ายังไงก็ โอเคแน่นอนนะหน้าบ้านไม่ผิดหวังอย่างเมื่อวานที่ผมบอกยังไงก็นะอิตาลีวันนี้นะครับ ผมว่ายังไงก็เฉือนละนะเปิดมาแบบนี้นะ ปอปาจะไหลไปแล้วจะไหลไปครึ่งลูกแล้วนะยังไงก็อิตาลีนะไม่ผิดหวังผมว่า เดี๋ยวยังไงก็มารับชมนะฮะตอนไลฟ์สดละกันทางช่องทาง TikTok แล้วก็ YouTube นะครับแล้วก็วันนี้ผมฝากไว้ด้วยแล้วก็ ผมฝาก หน้าช่องนะผู้สนับสนุนของผมนะใครไม่มีกลุ่มเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันนะฮะก็สมหวังแน่นอนเข้ากลุ่มนะครับมีทั้งทีเด็ดและก็โปรโมชั่นหลากหลายแล้วก็ความมั่นคงของ ผู้สนับสนุนของผมนะยังไงก็ฝากไว้ด้วยฝากกดติดตามไว้นะครับเป็นกำลังใจให้กันแล้วก็มารอชมตอนไลฟ์สดนะครับสวัสดีครับผมครับ1ตัวเน้นๆวันนี้อิตาลีครับ